สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครที่ต้องการดูดวงแบบส่วนตัวแม่นยำมากขึ้น สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya และถ้าเกิดใครที่แอดไม่ได้นะครับ ลองดูใน description นะครับ อาจจะมีทางเลือกในการแอดไลน์อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็เขียนไว้กับข้างล่างแล้วก็คอมเมนต์ให้แล้วนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ตอนนี้ได้ทำเว็บไซต์ในเรื่องของboopayaนะครับ ในการพยากรณ์รูปแบบรายอื่นๆ โดยเฉพาะการพยากรณ์ในรายสัปดาห์ หรือการโยกย้ายของดวงดาว การทำมุมต่างๆของดวงดาวจะส่งกระทบ จะส่งผลกระทบอย่างไรกับทั้งราศีพิจิกและลัคนาพิจิกก็ไปดูเพิ่มเติมได้ใน description ข้างล่างให้แล้วนะครับ ปักหมุดไว้ให้แล้ว เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกไพ่ใบแรกนะครับ ได้ไนท์ถือเหรียญเกิดขึ้น ไนท์ถือเหรียญเนี่ยนะครับ เป็นไพ่ของคนที่เป็นธาตุดิน ลักษณะของคนธาตุดินนะครับ ที่อาจจะมีผลต่อชาวราศีพิจิก แล้วก็ลัคนาพิจิก อาจจะมีลักษณะของการติดต่อการสื่อสารระหว่างกันและกัน หรือบางคนอาจจะคุยกับคนธาตุดินราศีพฤษภกันมังกร เป็นราศีธาตุดินที่มีความหนักแน่น มีความมั่นคง หรือมีความรักที่ต้องการแสวงหาความเป็นปึกแผ่นกับความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นนัยสัมพันธ์ที่โชคดีนะครับ ที่ได้ดาวไพ่ประจำไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไนท์ถือเหรียญ ไนท์ถือเหรียญเนี่ยเป็นลักษณะของความรักความสุขความหวังการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างในทิศทางที่ค่อนข้างเป็นแนวบวก แต่ว่าอาจจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงตรงที่ว่าบางทีอาจจะมีความดื้อรั้น หรือว่าอาจจะมีความแบบนิ่งเงียบเกินไป จนทำให้เรารู้สึกเหมือนเราอ่านใจไม่ออก หรือว่าลักษณะของการที่คุณนั้นอาจจะติดต่อกับคนธาตุดินก็อาจจะดูเงียบหายไปในบางครั้ง หรือคุณอาจจะโน้มน้าวจิตใจ หรืออาจจะพูดคุยกับเขา แต่เขาอาจจะเหมือนกับไม่ได้ตอบรับมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าที่คุณนั้นต้องการ เพราะคนธาตุดินจะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับนิ่งเงียบอ่านใจยากนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นใครที่กำลังคุยกับคนราศีพฤษภกันมังกรราศีธาตุดิน ก็ต้องแบบเข้าใจหรือทำความเข้าใจนิดนึงว่าเขาอาจจะมี บางสิ่งบางอย่างที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรมีงานหรือมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการที่อยากจะได้คอมมิตหรือได้สิ่งต่างๆแต่มันอาจจะไม่ได้ได้แบบโดยง่ายต้องใช้เวลาต้องใช้ในลักษณะของเหตุและผลนะครับเพราะว่าในถือ เหรียญเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุและผลแล้วก็ทำอะไรจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปรูปแบบมันอาจจะดูช้าแล้วก็ดูนิ่งแล้วก็ดูเหมือนกับไม่มีความขยับไปข้างหน้าสักเท่าไหร่ความรู้สึกของตัวคุณนะครับอาจจะมีความร้อนแรงกับในเรื่องของการคิดหรือการตัดสินใจเพราะว่ามีไพ่อัศวินถือไม้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันหมายความว่าทั้งตัวคุณหรืออาจจะเป็นคู่ของคุณอีกคนหนึ่งที่คุณคุยถ้าเป็นคนธาตุไฟก็จะเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับรุกเข้าหาตัวเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวราศีธาตุไฟเป็นราศีที่ค่อนข้างร้อนแรงกับอารมณ์ความรู้สึกต่างๆหรือตัดสินใจค่อนข้างรวดเร็วนะครับคุยกันได้แป๊บเดียวก็อยากจะคอมมิตกันละหรือบางทีอาจจะคุยกันอยู่ดีๆก็เหมือนกับ เหมือนกับบางทีก็เหมือนกับว่าขอเป็นแฟนละอะไรแบบนี้นะครับสำหรับใครที่แบบเป็นคนใหม่ๆส่วนคนที่แบบว่าคบกันมานานแล้วเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับว่าทำไมความรู้สึกมันดูร้อนรนหรือลักษณะของความรักความสัมพันธ์มันดูรีบร้อนรีบรนจนเกินไปอะไรแบบนี้นะครับราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นน่าจะเป็นประมาณวัยกลางคนที่อาจจะคุยกับตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ และยังมีคนธาตุลมอันนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนมีกฎมีระเบียบมีข้อบังคับบางสิ่งบางอย่างมีความขัดแย้งกับตัวคุณบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของทัศนคติมีความคิดต่างๆที่อาจจะเห็นต่างกับตัวคุณแต่เขาก็ดูมีเหตุผลค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวถ้าเราต้องการจะเอาชนะใจคนธาตุลมก็คือราศีกุมตุลเมถุนที่ใครกำลังคุยอยู่กับคนราศีธาตุลมก็จะเป็นคนที่แบบว่าต้องใช้เหตุและผลแล้วก็พยายามหักล้างกันด้วยเหตุต้องงัดเหตุผลออกมาถึงจะสู้กันได้นะครับแต่คุณก็พยายามเหมือนกับนิ่งๆเงียบๆแล้วก็ให้ความเคารพกับเขานิดนึงนะครับความเคารพในที่นี้หมายความว่าให้ความสำคัญกับเขาในลักษณะของการเกรงใจนิดนึงอย่าพยายามไปแบบต่อต้านอย่าพยายามไปแบบอะไรล่ะเขาเรียกว่าเหมือนกับเยอะกับเขาเกินไปเพราะเขาเนี่ยมีความคิดหรือมีทัศนคติมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนเราก็อาจจะไม่เปลี่ยนด้วยดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเป็นหลักเลยสำหรับคนธาตุลมดังนั้นใครอยากเอาชนะใจคนธาตุลมนะครับก็พยายามมีเหตุผลแล้วก็พยายามนิ่ง เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางถ้าเกิดมีปัญหามีทัศนคติมีความขัดแย้งก็นิ่งๆเงียบๆไปก่อนแล้วค่อยคุยกันภายหลังแล้วกันนะครับถ้าว่าถ้ามีอารมณ์ความรู้สึกเมื่อไหร่หยุดแล้วก็เฟดตัวออกมาก่อนราศีกุมตุลเมถุนเนี่ยจะเป็นคนลักษณะที่แบบว่า อาจจะแบบว่ามีอารมณ์ความรู้สึกที่ขัดแย้งกันได้ง่ายกว่าอะไรประมาณนี้ก็จะเกิดขึ้นในลักษณะนี้เป็นต้นนะครับและยังมีคนที่เกิดใครที่คุยกับคนธาตุน้ำ ที่อายุน้อยกว่านะครับจะเป็น ไปพ่อแง่แสนงอนนะครับหรือเป็นคนผู้หญิงก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากวิตกกังวลง่ายหรือเป็นคนที่อาจจะดูสวยงามดูมีเสน่ห์ดูลักษณะของการที่เหมือนกับว่าค่อยๆประคองความรักความสัมพันธ์ไปก็จะมีในลักษณะของความรักที่ดีราศีกรกฎพิจิกมีนก็จะมีบทบาทกับตัวคุณในลักษณะของการที่มาเอาเอาใจกับตัวเราแต่เขาก็ดู พ่อแง่ไม่งอนนะครับหรือลักษณะของความรักความสัมพันธ์ก็แบบว่าอาจจะต้องแบบค่อยๆโน้มเอียงค่อยๆแบบ ชักจูงไปทีละนิดทีละน้อยหรือค่อยๆพูดค่อยๆจากันทุกอย่างยังสามารถเติมเต็มกับความรู้สึกยิ่งเราแบบให้ความรู้สึกกับเขามากเท่าไหร่เขาก็จะตอบรับความรู้สึกกับเรามากขึ้นได้เท่านั้นเพราะว่าคนธาตุน้ำเนี่ยต้องการความรักความอบอุ่นหรือลักษณะของความรักที่แบบว่าเหมือนกับเราให้เขาไปเท่าไหร่เขาก็จะตอบรับในลักษณะของสิ่งเหล่านี้กลับคืนมาให้กับตัวคุณหรือ react กลับมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะของคนหลายธาตุพอสมควรสำหรับชาวราศีพิจิกก็เป็นราศีธาตุเดียวกับตัวคุณด้วยนะครับสำหรับธาตุน้ำก็อาจจะเหมือนกับว่ามีหลายราศีเหมือนกันที่มาติดต่อสานสัมพันธ์หรือคุยกับคนธาตุเดียวกันกับตัวคุณนะครับก็เยอะพอสมควรเนาะก็ไปแตกรายละเอียดเอาว่าใครคุยกับราศีธาตุไหนก็จะมีลักษณะของที่อธิบายไปโดยแบบคร่าวๆนะครับโดยพื้นดวงในช่วงของเดือนนี้พยายามอดทนแล้วก็หนักแน่นมั่นคงจากอัศวินถือเหรียญนิดนึงนะทุกอย่างอาจจะดูเนิบดูช้าดูดูแบบเหนื่อยๆช้าๆไปบ้างแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันจะมาพร้อมกับความมั่นคงและพยายามอย่าเหมือนกับไปจุกจิกหรืออย่าไปใส่รายละเอียดกับเขามากเกินไปเพราะว่าชาวราศีธาตุดินเนี่ยจริงๆแล้วเขากับตัวคุณเองก็ต่างคนต่างมี เอาความคิดเป็นของตนมันก็อาจจะมีความขัดแย้งเข้ามาเกี่ยวข้องกันได้บ้างดังนั้นทุกอย่างก็อย่าเพิ่งไปรีบนะครับบางทีเนี่ยคุณแบบรู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกเหมือนกับล้ากับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะมันดูช้าดูไม่เป็นผลสักทีคุณก็อาจรู้สึกเหมือนเซนซิทีฟกับความคิดเพราะว่าคุณอาจจะอยู่ในฝันร้ายหรือคุณรู้สึกเหมือนกับความรักมันดูไม่ไม่ไม่เดินไปข้างหน้ามันรู้สึกมันติดขัดมันรู้สึกเหมือนกับทำให้คุณพารานอยกับทุกสิ่งทุกอย่างพอสมควรนะนายออฟวานคือภาวะของความรักความสุขความหวังของตัวคุณทั้งสอง คนอาจจะรู้สึกเหมือนกับทำให้คุณต้องแบกภาระในเรื่องของจิตใจเมื่อไหร่จะให้คอมมิตเมื่อไหร่คุณจะรู้สักที กับความรักเมื่อไหร่คุณจะจริงจังกับมันมากกว่านี้สักทีเพราะว่าความจริงจังตอนนี้เขาได้แค่อัศวินถือเหรียญคงยังไม่ได้แบบหนักแน่นมั่นคงขนาดนั้นจริงๆมันอยู่ในภาวะของการที่กำลังเติบโตคุณก็อย่าไปพึ่งไปเร่งรีบนะครับเหมือนเราแบบว่าอยากให้ต้นไม้โตแล้วก็กระหน่ำใส่ปุ๋ยเนี่ยมันก็ตายได้นะดังนั้นเราก็ควรที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเก็บเล็กผสมน้อยทุกอย่างก็จะค่อยแปรเปลี่ยนไปทิศทางที่ดี อะไรที่มันรู้สึกเหมือนกับเป็นจังหวะของความเครียดความวิตกความกังวลต่างๆที่คุณต้องแบกรับจากก้าวไม้หรือคุณยังต้องฝันร้ายหรือคุณยังคงต้องหวาดระแวงกับความรักอยู่ ลักษณะของความรักที่อาจจะยังไม่ชัดเจนหรือความรักที่อาจจะเหมือนกับว่าต้องรอคอยโดยที่แบบไม่รู้ว่าเขาจะแบบตอบรับกับความรักความสัมพันธ์ของคุณเมื่อไหร่แบบเนี้ยมันรู้สึกเหมือนกับบางทีเราก็แบกรับกับความรู้สึกเกินไปเราก็ควรที่จะต้องปล่อยวางกับความรักความสัมพันธ์โดยที่การปล่อยวางไม่ใช่การเลิกนะครับหมายถึงว่าการ move on ไปข้างหน้ากับความคิดโดยที่ไม่ยึดติดกับความรู้สึกสิ่งต่างๆหรือพูดง่ายๆก็คือตัดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่เราคาดคิดหรือคาดหวังตรงนั้นลงไปเช่นเราอยากได้คอมมิตเราก็อาจจะแบบว่าโอเคงั้นคุณยังไม่พร้อมเราก็พยายามเฟดตัวออกมาก่อนเราก็รอคอยทุกสิ่งทุกอย่างอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทุกอย่างจะมีเกณฑ์ของการเจริญเติบโตไพ่ใบสรุปได้ไพ่ Eight of Wands แปลว่า ความรักความสุขความหวังกำลังจะมีการเจริญเติบโตหรือมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์มุ่งสู่ความสำเร็จโดยเฉพาะมีโอกาสที่คุณจะได้คอมมิตได้ด้วยเช่นกันเนื่องจากมีไพ่ The Empress มาพร้อมกับ Eight of Wands Eight of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของการเจริญเติบโตกันเหมือนกับต่อยอดหรือลักษณะของการที่เหมือนกับว่าคุยกันพัฒนาไปเพิ่มเติมมากขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยได้ The Empress คือความรักความสุขความหวังตัวจริงของเขาแหละเป็นที่หนึ่งในใจของเขาได้นะถ้าเราพยายามที่จะรู้ว่าเขาต้องการอะไรเราต้องการอะไรทุกอย่างถ้ามันจูนกันติดเนี่ยทุกอย่างก็จะไปได้ด้วยดีและทุกอย่างก็จะได้คอมมิตต่อกันที่ดีต่อกันและกันได้อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครที่มีปัญหามีอุปสรรคต่างๆเนี่ยอยากจะบอกว่าให้คุณนั้นเฟดตัวออกมาก่อนโดยเฉพาะ Eight of Cups Eight of Cups เนี่ยคือการปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่กระทั่งสิ่งที่ดีที่คุณคิดว่ามันดีแต่มันทีมันอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าที่คุณต้องการถ้ามันดีจริงคุณคงไม่เศร้าคุณคงไม่ต้องทิ้งมันไปแต่สิ่งที่มันหมายความว่าต้องทิ้งไปหมายความว่าละทิ้งกับความรู้สึกเก่าๆหรือสิ่งเดิมๆหรืออดีตต่างๆที่มันผ่านมามันสร้าง negative หรือความคิดลบให้กับตัวคุณนะครับคุณปล่อยมันไปก่อนอย่าเพิ่งไปใส่ใจอย่าเพิ่งไปอะไรมากมายอย่าเพิ่งไปน้อยเนื้อต่ำใจว่าเขาแบบด่าเราอย่างนั้นเขาว่าเราแบบนี้เขาไม่ใส่ใจเขาไม่ดูแลเราเขาไม่ให้ความสำคัญกับเราอะไรแบบนี้ความรู้สึกต่างๆที่เรารู้สึกพารานอยทิ้งมันไปก่อนเนาะทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถเติมเต็มได้นะครับถ้าเรามาดูในลักษณะของดาวศุกร์เนี่ยกำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนลาภะแปลว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภความรักความสุขความหวังการเติมเต็มที่ดีแก่กันและกันแต่เป็นนิดตำแหน่งนิดคือหมายถึงตำแหน่งน้อยนั่นหมายความว่าทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปโดยการที่เราเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีเด็กถือถ้วยแปลว่าคุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าคุณร้อนแรงกับความรู้สึกฉะเอากับทุกอย่างเลยเนี่ยคุณจะมีแต่ความที่ต้องแบบบาดหมางใจกันแล้วคุณก็จะต้องเหนื่อย คนที่ต้องเหนื่อยที่สุดก็คือตัวคุณเองเพราะคุณดิ้นคุณเหนื่อยคุณต้องปะทะกับทุกอย่างนะครับเหมือนคุณกำลังหอบไม้ขึ้นภูเขาเพราะคุณกำลังแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัว แบกรับความรู้สึกนะครับ พอเขาไม่ตอบโจทย์กับเรา เราก็คิดว่าเขาไม่ดีพอ มันมันรู้สึกเหมือนกับว่าเราติดลบกับความรู้สึกนะเนาะ ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าความรู้สึกของตัวคุณมันอาจจะเป็นมโนภาพหรือจินตนาการที่คุณนั้นสร้างขึ้นมา มันอาจจะไม่ได้เป็นความจริง คือจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจดูแลคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่สนใจคุณ แต่แปลว่าเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องโฟกัสมากกว่า อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดคุณยอมรับในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้โดยการที่คุณอดทนรอ ทุกอย่างอย่างที่บอกว่าคอมมิตคุณยังได้แหละ ดังนั้นคุณก็พยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ปล่อยวางแล้วเดินไปข้างหน้าแบบช้าๆ ไม่ต้องวิ่ง เพราะการวิ่งของคุณบางทีอาจจะสะดุดล้มได้ง่ายกว่าการที่คุณค่อยๆเดินไปนะครับ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของไพ่สรุปว่าจะมีแนวทางทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ขอไพ่สามใบให้สำหรับชาวราศีพิจิก แล้วก็ลัคนาพิจิก สามถ้วย เก้าดาบ เก้าไม้ โอเค มีไพ่ ที่ปรากฏขึ้นมาซ้ำถึงสองใบและเป็นไพ่ที่เสียด้วย ดังนั้นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกไพ่อยากจะตอบว่าคุณควรที่จะปล่อยวางกับความรู้สึกนี้ให้มาก อะไรที่คุณรู้สึกไม่โอเค อะไรที่ทำให้เหมือนกับรู้สึกตะขิดตะขวางใจนะครับ คุณควรภาวนาในเรื่องของจิตใจ หรือพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำสงบนิ่ง หรือไปทำบุญก็ได้เช่นกันบุญกุศลต่างๆที่คุณทำไม่ต้องถามนะครับว่าทำอะไรหรือทำยังไง ก็ทำได้ทุกวิถีทาง ให้ศีลให้ทานให้ทุกอย่าง โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณคิดมากก็พยายามเจริญภาวนาสติทุกอย่างอยู่กับตัวเองให้มาก แล้วพยายามอย่าไปโฟกัสกับเขา โดยสักพักหนึ่ง สามวันแรกเนี่ยคุณก็อาจจะรู้สึกเห็นผลแล้วว่าเรารู้สึกทำใจได้มากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเราดูเจ็บปวดน้อยลง ทุกสิ่งทุกอย่างเรามีโอกาสที่เหมือนกับคุณจะเห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์ที่ดี เพราะไพ่สุดท้ายมันแปลว่าสามถ้วย แปลว่าสิ่งที่คุณนั้นทำกำลังจะมีผลที่ดีต่อคุณในอนาคตข้างหน้า สิ่งที่คุณคาดหวังกำลังจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณนั้นกำลังต้องการกำลังจะมีในทิศทางที่ดี ดังนั้นอดทนแล้วพยายามหยุดนิ่งๆ แล้วก็พยายามคิดทุกสิ่งทุกอย่างในทางแง่บวกนะครับ แล้วก็ทุกอย่างจะค่อยๆเป็นไปในทิศทางที่ดี ส่วนทุกอย่างที่เป็นเนกาทีฟก็ปล่อยทิ้งมันไป ทุกอย่างยังมีการเริ่มต้น หรือยังสามารถเป็นในทิศทางที่ดี หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ที่เป็นในเชิงบวกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ